สวัสดีสมาชิกนะครับ มี อีโคคาร์ ห้า ประตูสวยๆ ปี สองพันสิบแปด มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ ไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ เป็นรถของเต็นท์จอยยูสคาร์นะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เน้นผ่อนใช้งานคันนี้สบายครับ หกพัน โดยประมาณผ่อนยาวได้ครับ แปดสิบสี่ งวด ราคาสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็น ห้า ประตู อีโคคาร์ รุ่นนี้สุดฮิตนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับไปชมเช็คดูรถทดลองขับที่บางใหญ่นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยสภาพดีงามมากๆนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ วิเคราะห์สินเชื่อก่อนส่งธนาคารนะครับ การันตีจัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ ปรึกษาไฟแนนซ์ได้ครับ ปรึกษาเคสได้ครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถได้เลยครับ รถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี รถสวยสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ รถสภาพดีๆแบบนี้นำมาฝากนะครับ ไมล์แท้ด้วยครับ สามหมื่น กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับกับรถปี สองพันสิบแปด รถสวยมือเดียวป้ายแดงงามๆแบบนี้นะครับ ชมเช็คใช่ดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เน้นใช้งานเน้นเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้ครับ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับ ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับสำหรับอีโคคาร์ยาริสนะครับรถสภาพสวยมากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ วิเคราะห์สินเชื่อก่อนส่งไฟแนนซ์นะครับ จัดทุกคันดันทุกเคสนะครับ นี่นะครับ ไมล์แท้นะครับ สามหมื่นหกร้อย กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รถสวยการันตีรถดีมีมาฝากนะครับ เป็นรถของเต็นท์จอยยุทธคา คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ก็ได้ หรือใน YouTube ก็มีนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลจาก ในส่วนของแฟนเพจและ YouTube ด้วยนะครับ สำหรับผมก็ชี้เป้านะครับ เผื่อมีคนสนใจหารถสภาพสวยๆปีใหม่ๆ อีโคคาร์ ห้า ประตู สีสดๆแบบนี้นะครับ ชมเช็คภายในก็งามครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ครับ ชมชอบใช่ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ไม่มั่นใจ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบช่วยดูได้ครับ รถสวยคัดและเช็คมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ ความพร้อมและความเข้าใจนะครับ รถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา อีโคคาร์ ห้า ประตูทรงนี้ก็สุดฮิตสุดฮิตแล้วครับ ใช่ชอบไปดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ลองตัดสินใจดูนะครับ หรือมีปัญหาติดขัดตรงไหนในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็สอบถามเจรจาเช็คกันได้ครับว่ามีอะไรขาดอะไรเพิ่ม ก็พยายามจะดันให้ทุกคันดันทุกเคสนะครับ ถ้าไม่หนักหนาเกินไปก็รอรับ